มาต่อกันที่โครงการผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันค่ะ การคัดเลือกเยาวชนผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากหลายภาคส่วน เพื่อเป็นกำลังสำคัญต่ออนาคตประเทศค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลงนามความร่วมมือโครงการส่งเสริมเด็กและเยาวชนผู้ที่มีความสามารถพิเศษ การพัฒนาหลักสูตร สื่อการเรียนการสอนและส่งเสริมการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีเป้าหมายร่วมกันที่จะพัฒนาศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กและเยาวชนไทย รวมถึงครูอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 ภายใต้โครงการอาทิ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทย โดยในปีนี้นะคะได้จัดโครงการจัดค่ายวิทยาศาสตร์ส่งเสริมผู้ที่มีความสามารถพิเศษ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ส่งเสริมเด็กไทยร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันจะนำไปสู่การเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า ในการสร้างและพัฒนาสังคมฐานความรู้ ตลอดเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาว สามารถต่อยอดภาคธุรกิจ สังคม ชุมชน อันนำไปสู่การสร้างความมั่งคั่งให้กับเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ